ไปต่อกันนะคะคุณผู้ชมกับนักแสดงสาวออกแบบชุติมณฑน์นะคะ ที่ก็ได้ออกมาเปิดใจยอมรับเลยค่ะ ว่าเธอก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีประเทศจีนติดต่อมาให้ไปร่วมงานแสดงนะคะ แต่เธอก็บอกว่ารู้สึกเสียดายค่ะ ที่ต้องปล่อยให้งานโกอินเตอร์หลุดมือไปเพราะพิษจากโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยออกแบบได้ออกมาเปิดใจยอมรับนะคะว่าเสียดายงานโกอินเตอร์มาก แต่ก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนตัวยังรอได้แล้วก็ขอลุยโปรเจกต์งานที่ไทยไปก่อนค่ะ ซึ่งหากสถานการณ์ดีขึ้น ก็พร้อมที่จะกลับไปร่วมงานด้วยอีกครั้ง ซึ่งเธอก็บอกว่าโควิดทำให้ทุกอย่างยากขึ้นไปหมดนะคะ นอกจากนี้ในงานสายแฟชั่นก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเยอะ แต่อย่างไรก็ยังคงต้องรอให้ทุกอย่างดีขึ้นด้วย ไปฟังเสียงออกแบบกันหน่อยค่ะ
จริงๆ ตอนแรกก็มี plan ว่าจะไปค่ะ แต่ทีนี้เหมือนพอโควิดมาใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้โปรเจกต์ที่ต้องทำอะค่ะถูกเลื่อนออกไป ตอนนี้ก็เลยต้อง ทำต้องค่อยๆเคลียร์โปรเจกต์ที่มีอยู่ในมือก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวอนาคตเราว่ากันว่าจะมีเวลาที่จะแบ่งเวลาไปทางนู้นได้ไหมค่ะ ออกแบบค่อนข้าง คุยเคลียร์ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เราก็รอโปรเจกต์ใหม่เลยค่ะ ถ้าจะบอกว่าไม่เสียดายเลยก็อาจจะเป็นการโกหก แต่ว่าออกแบบรู้สึกว่าทุกทุก ทุกผลงานทุกโอกาสที่เข้ามามันเหมือนเป็นพรหมลิขิตอะค่ะในการที่แบบเข้ามาให้ออกแบบได้เล่นได้ลอง character ใหม่ๆ ดังนั้นส่วนตัวแบบรอได้ก็ให้พรหมลิขิตมันเดินทางมาหาออกแบบแล้วกันค่ะ